กราบสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่น่ารักของตั้มทุกๆท่านนะคะ มาดูแนวทางหวยฮานอยนะคะ สูตรวัดใจนอยนะคะเพื่อนๆแล้วก็สูตรเลขเด่นสี่นอยนะคะเนาะก่อนอื่นที่จะไปรับชมแนวทางนะคะเพื่อนๆเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะทุกคนเนาะมาดูผลของเมื่อวานกันก่อน นะคะทุกคน ฮานอยเฉพาะกิจเนาะศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สองหนึ่งนะคะ ตรงนี้เราหลุดเนาะแล้วก็แปดห้านะคะเพื่อนๆเราได้เป็นตัวกลับเนาะ นะคะแปดห้าเราได้เป็นตัวกลับเนาะแล้วก็รอบพิเศษสามแปดหลุดนะคะเพื่อนสี่สามหลุดนะคะ ตรงนี้ท่านไหนที่กันเลขแปดเป็นเลขสามก็จะได้สี่สามด้วยนะนะคะ ถ้าใครกันเนาะก็จะได้นะคะเนาะสี่แปดสี่สามนะคะ แบบตรงๆเลยนะ เฉพาะท่านที่เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่กันเลขตามที่ต้องเขียนให้ตรงนี้นะคะเนาะแต่ว่าต้องไม่ได้เขียนให้ก็ถือว่าไม่ไม่เข้านะคะนะมาต่อกันที่รอบปกตินะคะศูนย์หกตรงนี้หลุดนะคะ เนาะแล้วก็ เจ็ดห้าตรงนี้ก็หลุดเนี่ยค่ะเพื่อนๆค่ะถ้าเพื่อนๆกันเลข สี่เป็นเลขเจ็ดนะเพื่อนๆก็จะได้เจ็ดห้าตรงๆเลยเป็นตัวเน้นด้วยนะคะเนาะมาต่อตรงนี้นะคะศูนย์ศูนย์เลขเบิ้ลตรงนี้ไม่เข้านะคะแต่เราได้ แปดห้าอีกรอบหนึ่งนะคะเราได้แปดห้าตัวเดียวแต่ได้สองรอบนะคะเพื่อนเนาะส่วนสามตัวเราหลุดนะคะ เนาะมาต่อกันที่สูตรเลขเด่นสีนอยกันบ้างนะคะท่านไหนที่รูดแปดไว้นะคะก็จะเข้าแปดห้าเนาะนะคะ สองหนึ่งหลุดนะคะแล้วก็ รอบพิเศษนะคะรูดแปดเนาะเข้าสามแปดนะคะส่วนสี่สามหลุดนะคะนะรอบปกติรอบธรรมดาเนาะ นะคะ รูดห้านะคะก็จะเข้าเจ็ดห้าเนาะรูดศูนย์ก็จะเข้าศูนย์หกนะคะปังมากๆเลยนะคะแต่ตัวเจาะไม่ได้นะคะเนาะตัวเจาะแปดห้ามาอยู่รอบนี้นะคะเสียดายเนาะแล้วก็มาต่อนะคะ วี ไอ พี นะคะเพื่อนๆวิ่งรูดเลขห้านะคะก็จะเข้าแปดห้าตรงนี้นะคะตัวที่ต้องเจาะให้เป็นตัวกลับเนาะเป็นตัวที่ต้องเน้นให้ด้วยนะคะนะสูตรเลขเด่นสีน้อยถือว่าปังมากๆนะคะ มาดูของวันนี้กันนะคะเพื่อนๆเนาะ เลขในตารางนะคะห้าตัวตรงนี้นะคะ เนาะมีเลขนะคะศูนย์นะคะทุกคนหนึ่งเนาะสามนะคะเจ็ดแล้วก็แปดนะคะ เนาะเลขหนึ่งนะคะเป็นเลขสี่ได้นะคะเนาะตรงนี้นะคะ สามกับแปดกลับกันอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะก็มีแค่นี้ที่จะให้เพื่อนๆกันนะคะมาดูสิบชุดวัดใจนอยนะคะเพื่อนๆศูนย์หนึ่งนะคะศูนย์สาม ศูนย์เจ็ดนะคะแล้วก็ศูนย์แปดเนาะ หนึ่งสามนะคะหนึ่งเจ็ดนะคะแล้วก็หนึ่งแปดเนาะ สามเจ็ดนะคะแล้วก็สามแปดค่ะ เจ็ดแปดนะคะ ตัวเน้นนะคะเพื่อนๆศูนย์หนึ่งค่ะหนึ่งสามค่ะหนึ่งแปดค่ะสามแปดนะคะแล้วก็ เจ็ดแปดนะคะเนาะส่วนชุดสามตัวนะคะวันนี้ต้องให้สี่ชุดนะคะชุดแรกก็คือเจ็ดหนึ่งสามค่ะ หนึ่งสามแปดนะคะ หนึ่งเจ็ดแปดเนาะแล้วก็แปดศูนย์หนึ่งนะคะอันนี้ท่านไหนที่ตามสูตรนี้สูตรเดียวต้องเจาะสามตัวให้สี่ชุดนะคะเนาะส่วนท่านไหนที่จะซื้อเลขเบิ้ลวันนี้นะคะทุกคน สามสามแล้วก็แปดแปดนะคะ เนาะสามสามแล้วก็แปดแปดนะคะทุกคนเนาะมาต่อกันที่สูตรเลขเด่นสี่นอยนะคะ สูตรเลขเด่นสี่นอยฮานอยเฉพาะกิจนะคะทุกคนวิ่งรูดตัวเด่นที่เลขหนึ่งและเลขแปดนะคะต้อมจะเจาะให้เลขละแค่สี่ชุดนะคะทุกคนเนาะให้เลขไม่เยอะนะคะวันนี้นะคะหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะหนึ่งสองสองหนึ่ง หนึ่งสี่สี่หนึ่งแล้วก็หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะคะ อย่าลืมการหกกับเก้าด้วยนะคะเนาะส่วนเลขแปดค่ะแปดศูนย์ศูนย์แปด แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดสี่สี่แปดและแปด เจ็ดเจ็ดแปดนะคะ เนาะต้อมจะเน้นให้เพื่อนๆสี่ชุดนะคะ หนึ่งสอง หนึ่งสี่นะคะ หนึ่งแปดเนาะแล้วก็แปดเจ็ดนะคะ มาต่อกันที่ฮานอยรอบพิเศษนะคะวิ่งรูดตัวเด่นนะคะทุกคนเลขห้าและเลขสี่นะคะเนาะมาดูตัวเจาะกันค่ะ ห้าศูนย์นะคะ ห้าหนึ่งเนาะ ห้าเจ็ดนะคะแล้วก็ห้าแปดนะคะส่วนเลขสี่ค่ะทุกคนสี่ศูนย์ สี่หนึ่งนะคะสี่เจ็ดเนาะแล้วก็สี่เก้าค่ะ อย่าลืมกันเลขหกกับเลขเก้ากันด้วยนะคะสำหรับตัวเน้นค่ะห้าหนึ่งนะคะห้าแปดค่ะสี่หนึ่งนะคะแล้วก็สี่เจ็ดค่ะ มาต่อกันที่ฮานอยธรรมดานะคะฮานอยปกติเนาะวิ่งรูดตัวเด่นที่เลขเจ็ดและเลขเก้านะคะ ระหว่างเก้ากับหกนะคะมาดูตัวเจาะค่ะ เจ็ดศูนย์นะคะเจ็ดหนึ่งเนาะเจ็ดสามนะคะแล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือเจ็ดสี่ค่ะ ส่วนเลขเก้านะคะทุกคนเก้าศูนย์ค่ะเก้าหนึ่งนะคะเก้าสามค่ะแล้วก็เก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะคะ อย่าลืมกันเลขหกกับเลขเก้านะคะทุกคน เนาะตัวเน้นเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดค่ะเจ็ดสี่สี่เจ็ดนะคะ สามเก้า เก้าสามสามเก้านะคะเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะ นะคะมาต่อกันที่ ฮานอย วี ไอ พี นะคะ วิ่งรูดตัวเด่นนะคะที่ เลขห้านะคะและเลขศูนย์เนาะ นะคะมาดูตัวเจาะกันค่ะ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าสี่สี่ห้าแล้วก็ห้าเจ็ดเจ็ดห้านะคะเนาะเลขศูนย์มีศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์สามสามศูนย์ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ศูนย์แปดแปดศูนย์นะคะ เนาะ ตัวเน้นนะคะ ห้าหนึ่งค่ะห้าสี่นะคะศูนย์สามค่ะแล้วก็ศูนย์สี่นะคะทุกคนเนาะชอบแนวทางที่ต้อมให้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะทุกคนนะรัฐบาลไทยต้อมลงไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะนะเข้าไปดูกันได้เลยนะคะลงไปให้เมื่อกี้เนาะ นะคะส่วนเลขธูปนะคะตรงนี้แคปหน้าจอไว้ได้เลยท่านไหนเห็นเป็นเลขแปดนะคะก็ให้จิ้มแปด แปดสี่ ท่านไหนเห็นเป็นเลขหกให้จิ้มหกแปดสี่นะคะเนาะตัดเล่นสองตัวถ้าเห็นเป็นเลขหกก็หกสี่แล้วก็หกแปดถ้าเห็นเป็นเลขแปดก็แปดแปดและแปดสี่นะคะท่านไหนไม่ชอบเลขตัวแปลงร่างเลขคล้ายเลขเหมือนให้จิ้มแต่เลขที่อยู่ในกรอบสีแดงนะคะเนาะแต่ว่าเลขที่อยู่นอกกรอบนะแตกสามตัวสองหุ้นเออสองสองรอบแล้วนะคะนะแตกสองรอบแล้วนะคะ เนาะแตกไต้หวันนะคะ วี ไอ พี แล้วก็แตกดาว วี ไอ พี ไปแล้วนะนะคะอันนี้คือดาวดาวโจนสตาร์ขอโทษนะคะแล้วก็นี่ก็ไต้หวัน วี ไอ พี นะคะแต่รอบบ่ายตรงนี้ต้องยังไม่ได้ตรวจผลนะ ทุกคนนะคะอันนี้คือของวันนี้ที่เลขเข้านะคะปังมากๆนะคะเนาะส่วนเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านไหนที่สนใจที่จะบูชาธูปแล้วก็เข้ากลุ่มแนวทางนะคะก็แอดไลน์ตรงนี้เด้อนะคะ แอล ยู ซี เค วาย ขีดตรงกลางเลขเก้า เก้าตัวนะคะรายละเอียดธูปอยู่ตามนี้เลยนะคะยี่สิบเอ่อสามสิบแท่งนะคะเก้าสิบเก้าบาทค่าส่งสี่สิบบาทนะคะทุกคนเนาะต้อมพารวยขอจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะขอให้เพื่อนๆทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย